ค่า R คือค่าความต้านทานมันสูง นะมันก็ทำให้การยืดหยุ่นตัวนี้ไม่ดีพอ แน่นอนเมื่อไม่ดีพอกระดูกมันก็เสียดสีกันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คำถามมีว่าเจ็บปวดไหม นะ ถ้าไม่เจ็บปวดก็ปล่อยเลย นะ ถ้าเจ็บปวด ส่วนมากแล้ว มันก็มักจะเจ็บปวดตามด้วยส่วนมากนะครับงั้นถ้าเจ็บปวดก็ โทษที ขออนุญาตเอาเท้าวางบนโต๊ะหน่อยได้ไหมเนี่ยได้ไหมภาพ ได้นะขออนุญาตนะ เนี่ย วางแบบนี้เลยนี่เห็นไหม เนี่ยมันจะตึงคนที่มันจะตึงข้างล่างเห็นไหมครับ คนไม่เคยเนี่ยจะตึงเพราะฉะนั้นค่อยๆยืดหยุ่น เป็นการบริหารโทษทีนะขออนุญาตอย่าง
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
สุดยิ่ง
เห็นแต่หัวเข่าอย่างเดียว
โอเคดีมาก เห็นไหม จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันไม่ราบเรียบเห็นไหมครับ อย่างของลุง ได้แค่นี้ครับ เห็นไหมไม่ราบเรียบ